คำตรงข้าม คำตรงข้าม Opposite words วันนี้มาฟังคำตรงข้าม คำแรก เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ ลอเอกอเล็ก เล็ก is small ใหญ่ หอยอไอใหญ่ ไม้เอก ใหญ่ ลูกบอลเล็ก ลูกบอลใหญ่ The small ball and the big ball. คนตัวเล็ก a small person. คนตัวใหญ่ a big person. เล็กใหญ่ ต่อไป สูง เตี้ย สูง เตี้ย สูงเตี้ย is for the height. สออูงอ สูง ตอเอีย เตีย ไม้โท เตี้ย ฉันสูง เธอเตี้ย เขาสูง เขาเตี้ย คนตัวสูง คนตัวเตี้ยนะคะ The tall guy and the short guy. ต่อไป หนัก เบา หนัก เบา หนัก is heavy. หอนออะกอ หนัก บอเอา เบา หนัก heavy เบา is light. กล่องหนัก กล่องหนัก heavy box. ลูกโป่งเบา ลูกโป่งเบา light balloon. ต่อไป ช้า เร็ว ช้า เร็ว ช้า is slow. เร็ว is quick. ชออาชา ไม้โท ช้า รอเอวอ เร็ว ฉันเดินช้า เขาเดินเร็ว I walk slow. He walk fast. อ่ะ เร็ว is fast or quick นะคะเขาวิ่งช้า He ran slow. ฉันวิ่งเร็ว I ran fast. เร็วๆ quick. ช้าๆ slow.